สวัสดีครับ พบกับผมณัฐ เหนือสมุทรเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิว รถตลาดยอดนิยม EVEREST Sport นะครับในสไตล์ดุดันตามใจลูกค้านะครับเดี๋ยวกล้องช่วยแพนทางนี้ด้วยครับผม ลืมไปเลยครับว่าเป็น EVEREST Sport นะครับแต่งแนวดุดันนะครับ ใส่สกู๊ป นะครับแล้วก็เป็นกันชน Hamer ครับ เดี๋ยวช่างช่างช่วยช่วยช่วยแพนมาตรงตรงสติกเกอร์ด้านข้างแหละครับรอบรอบรถด้วยนะครับ สวยครับโดยเฉพาะลายแม็กแล้วก็ลายสติกเกอร์ นะครับเป็นสติกเกอร์สีเทาแล้วก็เป็นตัวอักษร EVEREST สีแดงนะครับผมเดี๋ยวช่างช่วยดูดูดูฝั่งนั้นด้วยครับจะได้เห็นชัดๆ อ่า เนี่ยครับลายสติกเกอร์จะสวยมาก ถือว่าตัดกับตัวรถนะครับเป็นสีดำแล้วก็ มีโทนสีแดงแซมเข้ามาอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ด้านหลังจะเป็นกันชน Hamer เหมือนกันกันชนหลัง ด้านนี้ครับ ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับ ลืมไปเลยว่าเป็น EVEREST Sport ครับเป็น แต่งออกมาแนวลุยๆอันนี้ลูกค้าออกแบบเองนะครับผม เราเราทำตามใจลูกค้าอยู่แล้วแล้วก็มีแหลกหลังคามาให้นะครับคือพร้อมลุยทุกสถานการณ์ นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจแนวการแต่งแบบนี้หรือให้เราช่วยออกแบบให้นะครับติดต่อมาที่ผมได้นะครับณัฐ เหนือสมุทรเช่นเดิมนะครับผมเบอร์โทรจะทิ้งไว้ตรงข้างล่างนี้นะครับผม โอเคครับผมขอบคุณครับ